สวัสดีค่ะร้านแทรกเตอร์ณัฐสาขาสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ มื้อนี้ก็มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะคะ ประจำทุกวันเช่นเคยนะคะ ให้ลูกค้า FC ทุกท่านได้ชมกันนะคะ มากันที่อุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะของเรานะคะเป็นนะคะโรตารี่นะคะของฟาร์มาเทคนะคะโรตารี่ฟาร์มาเทคนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 49,500 บาท ราคาจะสูงไปตามขนาดตามไซส์ของโรตารี่นะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะโรตารี่นาซาราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 48,500 บาทนะคะ ลูกค้านะ ถ้าลูกค้ารับกลับเองนะคะโรตารี่นะคะ ถ้าลูกค้ารับกลับเองทางร้านมีส่วนลดให้นะคะจำนวน 3,000 บาทนะคะบ่ว่าจะเป็นรุ่นใดยี่ห้อใดก็ตามนะคะ ถ้าลูกค้ารับกลับเองนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวตัดหญ้านะคะของสยามนะคะ มีตั้งแต่นะคะขนาด 1 เมตรถึงเมตร40นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่นะคะ 24,500 บาทนะคะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนะคะผานทำรุ่นนะคะนาซาราคาอยู่ที่ 35,000 บาทนะคะ ต่อมานะคะตัวนี้นะคะสิเป็นคาดนะคะ คาดตัวนี้นะคะสิใส่ได้ตั้งแต่นะคะ รุ่นนะคะ L45 L47 L50 นะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ 8,300 บาทนะคะ ขออภัยค่ะ 8,500 บาทนะคะ ลูกค้านะ 8,500 บาทนะคะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นผานพรวนนาซาผานพรวน4ใบราคาอยู่ที่ 41,000 บาทนะคะผานพรวนนาซาผานพรวน5ใบนะคะ ใบ 22 ราคาอยู่ที่นะคะ 36,500 บาท ใบ 24 อยู่ที่ราคา 40,000 นะคะ 42,500 บาทนะคะ เป็นผานพรวน5ใบ ใบ 22 ของนาซาแล้วก็ใบ 24 นะคะลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวตัดหญ้านาซาขนาดนะคะ 1 เมตรนะคะนาซาจะมีขนาด 1 เมตร เมตร 20 เมตร 40 นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 25,500 บาทนะคะ ตัวตัดหญ้านะคะเป็นราคาเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ ลูกค้านะ ราคาก็จะสูงขึ้นไปตามขนาดตามไซส์ของชิ้นงานนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนู้นนะคะรถสาขาสมเด็จก็เริ่มโล่งแล้วนะคะ สินค้าเริ่มหมดแล้วนะคะ ลูกค้านะ36 ตัวนี้นะคะ ก็มีคนจับจองไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มีลูกค้าจับจองไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้านะ L3608 ตัว DT ตัวนี้นะคะ มาต่อกันที่ฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนะคะ โรตารี่สยามสโตล่านะคะ ขนาดนะคะ ขนาดเมตร60นะคะ เมตร80นะคะสิมี2ขนาด2ไซส์เท่านั้นนะคะ ของสยามสโตล่านะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 48,500 บาทนะคะ ราคาจะสูงขึ้นไปตามขนาดตามไซส์นะคะ แต่ถ้าลูกค้ารับกลับเองทางร้านมีส่วนลดให้จำนวน 3,000 บาทนะคะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนะคะ ริปเปอร์เหน่งนะคะ ริปเปอร์ระเบิดดินนะคะ ราคาอยู่ที่ 19,500 บาทนะคะ ถ้าลูกค้ารับกลับเองทางร้านมีส่วนลดให้ 1,000 บาทนะคะ ลูกค้านะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนะคะ ผานขุดมันนาซาราคาอยู่ที่ 14,500 บาทนะคะ ผานขุดมันสยามนะคะ จะมีหนวดกุ้งด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ 14,500 บาทเหมือนกันนะคะ ถ้าลูกค้ารับกลับเองทางร้านมีส่วนลดให้ 1,000 บาทเช่นกันนะคะ มาต่อกันที่ฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนะคะ ยกร่องนาซานะคะ ยกร่องนาซาใบ 22 ราคาอยู่ที่ 18,500 บาท ใบ 24 อยู่ที่ราคา 19,500 บาท ถ้าลูกค้ารับกลับเองทางร้านมีส่วนลดให้ 1,000 บาทนะคะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนะคะ ผานยกร่องเหน่งนะคะ ราคาอยู่ที่ 18,500 บาทนะคะ เหน่งจะผลิตแค่ใบ 22 ออกมานะคะ มาต่อกันที่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนะคะ ผานยกร่องปอเสรีนะคะ ใบ 24 ราคาอยู่ที่ 19,500 บาท ใบ 22 อยู่ที่ราคา 17,500 บาท แต่ถ้าลูกค้ารับกลับเองทางร้านมีส่วนลดให้นะคะ 1,000 บาทเช่นกันนะคะ มาต่อกันที่ฝั่งนี้กันเลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นนะคะ ขุดมันเหน่งนะคะ ราคาอยู่ที่ 14,500 บาทนะคะ ขุดมันปอเสรีนะคะ มีราคานะคะอยู่ที่ 13,500 บาท ถ้าลูกค้ารับกลับเองทางร้านมีส่วนลดให้ 1,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากได้อุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ บ่ว่าสิเป็นผานขุดมัน ผานยกร่องนะคะ หรือว่านะคะโรตารี่ตีดินนะคะ ติดต่อสอบถามมาที่สาขาสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ได้นะคะ ที่เบอร์ 062 543 8297 ที่สาขาสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ มื้อนี้ก็กราบสวัสดีค่ะ